สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับเลขฐาน by จิรวุธนะครับวันนี้เราก็จะอยู่ในเรื่องของการบวกลบคูณหารเลขฐานสิบหกนะครับก่อนอื่นเราต้องรู้จักกับเลขฐานสิบหกนะครับองค์ประกอบของเลขฐานสิบหกนะครับมีอยู่สิบหกตัวก็คือศูนย์ถึงเก้าแล้วก็ A B C D E F นะครับตัวเลขที่มีค่ามากที่สุดก็คือ F โดยที่ A นะครับจะมีค่าอยู่ที่สิบนะครับ B สิบเอ็ดนะครับ C สิบสอง D สิบสาม E สิบสี่ และ F สิบห้านะครับ ครับเรามาดูการบวกเลขฐานสิบหกนะครับว่ามีการบวกอย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นเราเห็นโจทย์ข้อแรกนะครับ A นะครับโดยที่ A มีค่าเป็นสิบนะครับแล้วก็ D มีค่าเป็นสิบสามนะครับ เราก็มาตั้งโจทย์กันเลยนะครับอันดับแรกก็ตั้งหลักให้ตรงกันนะครับ นะครับอย่างที่บอกไปนะครับ A ก็มีค่าเป็นสิบนะครับ ผมจะเขียนไว้ตรงนี้นะครับ D ก็มีค่าเป็นสิบสามนะครับสิบบวกสิบสามนะครับมีค่าเป็น ยี่สิบสามนะครับ โดยที่ยี่สิบสามครับมันเกินฐานสิบหกเราก็จะหารออกด้วยสิบหกนะครับ สิบหกเท่าไหร่ได้ยี่สิบสามนะครับ สิบหก หนึ่งนะครับเป็นสิบหก เราก็นำยี่สิบสามมาลบนะครับก็จะเหลือ เจ็ดนะครับเราจะใส่เจ็ดนะครับตรงนี้ แล้วก็ทดหนึ่งนะครับ ต่อไปเลยนะครับหกตัวนี้นะครับบวกกับแปดบวกกับตัวทดหนึ่งนะครับเป็นสิบห้า สิบห้ามันไม่เกินฐานสิบหกใช่ไหมครับอ่าแล้วก็มาดูว่าสิบห้านะครับมันตรงกับตัวอะไรนะครับ สิบห้าตรงกับ F นะครับเราก็ใส่ F ลงไปนะครับ นี่ครับได้คำตอบแล้ว ข้อต่อไปเราก็มาตั้งโจทย์เลยครับ เอ เก้า ซี เอฟ นะครับบวกกับ ซี เอฟ เก้า แล้วก็จะมาแทนค่าตัว A C F นะครับ เขียนไว้ตรงนี้นะครับ C เท่ากับสิบสองนะครับ F เท่ากับสิบห้านะครับ ได้ค่ามาแล้ว เราก็ทำการบวกได้เลยนะครับสิบห้าบวกเก้าเป็นยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ ยี่สิบสี่มันเกินแล้วก็หารออก สิบหก หนึ่งเป็นสิบหก ลบกับยี่สิบสี่เหลือ แปดนะครับแล้วก็ใส่แปดทดหนึ่งนะครับ สิบสองบวกกับสิบห้าแล้วก็บวกกับตัวทดหนึ่งนะครับเป็นยี่สิบแปดนะครับ สิบหก หนึ่งนะครับเป็นสิบหก ลบกันเหลือ อ่าสิบสองนะครับมันเป็นค่าของ C นะครับใส่ C เลยนะครับ ต่อมานะครับเก้าบวกกับสิบสองได้ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดมันเกินแล้วก็นำฐานสิบหกมาหารออกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ลบกันเหลือห้านะครับแล้วก็ใส่ห้าทดหนึ่ง อ่ะย้อนย้อนกลับไปนิดนึงครับย้อนกลับไปนิดนึงผมลืมตัวทดครับ ตัวนี้นะครับทดหนึ่งนะครับอันนี้จะกลายเป็นยี่สิบสองนะครับ ตัวนี้จะลบกันเหลือหกนะครับ แล้วก็ตัวทดหนึ่งนะครับแล้วก็ ทดไปตรงนี้นะครับ เหลือ A นะครับไม่ได้บวกกับตัวอะไรนะครับแต่มีเลขทดอยู่ข้างบนนะครับเราเป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดก็คือค่าของ B นะครับแล้วก็ใส่ B เลยนะครับ คำตอบก็จะได้ B หก C แปดฐานสิบหกนะครับ เมื่อกี้เราดูวิธีการบวกไปแล้วก็ขออภัยในข้อผิดพลาดนะครับต่อมาเป็นการลบเลขฐานสิบหกนะครับเริ่มจากการตั้งโจทย์เลยครับเหมือนเดิม ซี เอฟ ลบกับ A B นะครับแทนค่าเข้าไปเลยนะครับ C มีค่าเท่ากับสิบสองนะครับ F สิบห้า B สิบเอ็ดนะครับ A สิบนะครับข้อนี้เราลบกันเลยนะครับสิบห้าลบสิบเอ็ดเหลือ สี่นะครับสิบสองลบสิบเหลือ สองนะครับเราก็ได้คำตอบแล้วนะครับ ดูตัวอย่างต่อไปนะครับแล้วก็เริ่มจากการตั้งโจทย์เหมือนเดิมนะครับ A สาม C นะครับลบกับ แปด F F นะครับอ่ะแทนค่า ลงไปก็คือ สิบ สิบสอง สิบห้า สิบห้านะครับสิบสองลบสิบห้า ไม่ได้นะครับเราต้องไปยืมตัวข้างหน้ามันมาตัวที่จะไปยืมนะครับก็จะลดลงหนึ่งค่านะครับก็จะเหลือสองนะครับตัวนี้ก็จะบวกเพิ่มอีกสิบหกนะครับ ก็จะกลายเป็นยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดลบกับสิบห้านะครับ เหลือสิบสาม สิบสามมันตรงกับตัว D นะครับ สิบสามมันตรงกับตัว D แล้วก็ใส่ตัว D เลยนะครับ ต่อมา สองลบกับสิบห้าไม่ได้นะครับแล้วก็ไปยืม A มานะครับ A ก็จะเหลือเก้าตัวนี้ก็จะบวกเพิ่มอีกสิบหกนะครับจะกลายเป็น สิบแปดนะครับลบกับสิบห้า ก็จะเหลือ จะเหลือสามนะครับใส่เลยนะครับ ตัวนี้เก้าลบแปดได้เลยนะครับเหลือหนึ่งครับคำตอบก็คือ หนึ่ง สาม ดี ฐานสิบหกนะครับก็คือการบวกกับการการลบนะครับก็จะประมาณนี้ต่อไปนะครับเรามาดูการคูณเลขฐานสิบหกนะครับขั้นแรกเลยก็คือตั้งโจทย์ก่อนนะครับ a เก้า นะครับ คูณกับเจ็ดนะครับ แล้วก็แทนค่าตัวเลขลงไปก็คือสิบนะครับ นะครับในการคูณนะครับสามารถทำได้สองวิธีนะครับก็คือวิธีแรกก็คือแปลงเลขฐานก่อนนะครับแปลงให้เป็นเลขฐานสิบนะครับวิธีที่สองนะครับก็คือจับคูณกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเจ็ดคูณเก้าได้หกสิบสาม หกสิบสามมันเกินใช่ไหมครับเราก็เอามาหารออกด้วยสิบหก สิบหกอะไรได้หกสิบสามนะครับสิบหก สามเป็นสี่สิบแปดนะครับ เหมือนเดิมครับลบกันก็จะเหลือห้านะครับ สิบห้าก็คือ d เราจะใส่ d นะครับ ก็จะทดสาม ทดสามนะครับเจ็ดคูณสิบเป็นเจ็ดสิบนะครับบวกกับสามเป็นเจ็ดสิบสาม เหมือนเดิมครับหารออกเลยสิบหกเท่าไหร่ได้เจ็ดสิบสามนะครับสิบหก สี่เป็นหกสิบสี่นะครับ ลบกันจะเหลือเก้านะครับ เก้าแล้วก็ใส่เลยนะครับมันไม่เกิน ทดสี่นะครับ แล้วก็ดึงสี่ลงมาเลยครับนะครับได้แล้วครับคำตอบ มาดูข้อต่อไปเลยนะครับก่อนอื่นแล้วก็ตั้งโจทย์เหมือนเดิมครับ สาม เอฟ ซี คูณกับ แปด ซี นะครับแล้วก็แทนค่าลงไป C นะครับเท่ากับสิบสองนะครับ F เท่ากับสิบห้าเราก็เริ่มจากจับคูณกันเลยนะครับสิบสองคูณสิบสองได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ แล้วก็หารออกด้วยสิบหกนะครับสิบหกอะไรได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับก็คือเก้านะครับเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อ่าลบกันเหลือศูนย์นะครับแล้วก็ใส่ศูนย์ทดเก้านะครับนี่นะครับใส่ศูนย์ ทดเก้านะครับ ต่อไปนะครับสิบสองคูณสิบห้านะครับสิบสองคูณสิบห้าได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ หารออกด้วยสิบหกนะครับเหมือนเดิมลืมบวกอีกเก้านะครับเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า สิบหกอะไรได้หนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะครับก็คือสิบหก สิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ ลบกันก็จะเหลือสามนะครับ สิบสามก็คือ d ครับเราก็จะใส่ d ไว้ตรงนี้นะครับ ทดสิบเอ็ดนะครับ สิบสองคูณสามเป็นสามสิบหกกับตัวทดสิบเอ็ดเป็นสี่สิบเจ็ดนะครับ สิบหกคูณอะไรได้สี่สิบเจ็ดนะครับไม่มีนะครับก็คือสิบหก สองเป็นสามสิบสองนะครับ ลบกันก็จะเหลือสิบห้านะครับ อ่าสิบห้าก็คือ f นะครับ ทดสองนะครับ สองก็ดึงลงมาเลยนะครับต่อไปนะครับเป็นแปดนะครับคูณสิบสองหลักต่อไปนะครับแปด สิบสองเป็นเก้าสิบหกนะครับแล้วก็ นะครับเก้าสิบหกแล้วก็หารออกด้วยสิบหกนะครับสิบหกเท่าไหร่ได้เก้าสิบหกนะครับก็คือสิบหก หกนะครับเป็นเก้าสิบหก ลบกันเหลือศูนย์นะครับแล้วก็ใส่ศูนย์นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดตรงนี้ออก เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แล้ว ใส่ศูนย์นะครับทดหก อ่ะแปดคูณสิบห้านะครับได้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับบวกกับหกเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบหก นำมาหารออกนะครับสิบหกอะไรได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับไม่มีก็คือสิบหก เจ็ดนะครับเป็นหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ หนึ่งร้อยสิบสองนะครับ ลบกันเหลือ สิบสี่นะครับสิบสี่เราก็จะแทนด้วย e นะครับ แล้วก็ใส่ e ทดเจ็ดนะครับ ต่อไปเป็น แปดคูณสามนะครับแปด สามได้ยี่สิบสี่นะครับกับตัวทดเจ็ดเป็นสามสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็นำสิบหกมาหารออกนะครับสิบหกอะไรได้สามสิบเอ็ดนะครับไม่มีนะครับสิบหก สองเป็นสามสิบสองครับสิบหก หนึ่งนะครับเป็นสิบหก เท่ากับ ลบกันเหลือสุดยอดครับสิบห้า สิบห้าก็จะเป็นค่าของ f นะครับแล้วก็ใส่ f ทดหนึ่งนะครับ หนึ่งแล้วก็ดึงลงมาเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะจับอ่าสองตัวนี้นะครับ มาบวกกันก็จะเป็นดึงศูนย์ลงมาเลยนะครับ d บวกศูนย์ได้ d นะครับ f บวก e นะครับ f ก็คือสิบห้านะครับบวกกับ e ก็คือสิบสี่ สิบห้าบวกสิบสี่เป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้ามันเกินแล้วก็มาหารออกสิบหก หนึ่งเป็นสิบหก ลบกันเหลือสิบสามนะครับก็จะเป็นค่าของ อ่า c นะครับแล้วก็ได้สิบสามนะครับค่าของ f นะครับก็คือสิบห้านะครับค่าของ e ก็คือสิบสี่นะครับสิบห้าบวกสิบสี่เป็นยี่สิบเก้านะครับ แล้วก็นำสิบหกมาหารออกสิบหก หนึ่งเป็นสิบหกนะครับ ลบกันเหลือสิบสามนะครับค่าของสิบสามก็คือ d นะครับเราก็ใส่ d ทดหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่ d นะครับทดหนึ่ง ต่อไปสองบวก f บวกหนึ่งนะครับค่าของ f ก็คือสิบห้านะครับสิบห้าบวกสองบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบแปดนะครับสิบแปดเกินนะครับ เราก็จะนำมาหารออกนะครับสิบหก หนึ่งเป็นสิบหกนะครับ แล้วเราจะใส่สองทดหนึ่งนะครับ หนึ่งไม่มีตัวบวกนะครับเราก็บวกกับตัวทดเป็นสองนะครับ ได้แล้วครับคำตอบ อ่านะครับก็มาถึงส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการหารเลขฐานสิบหกนะครับต้องย้ำนะครับว่าในการหารเลขฐานสิบหกนะครับเราต้องตั้งใจนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีกระบวนการที่ ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ซับซ้อนพอสมควร นะครับเราก็ไปลงมือทำตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับผมจะใช้เป็น วิธีการแปลงเลขฐานก่อนนะครับเราจะแปลงเลขฐานสิบหกเป็นเลขฐานสิบนะครับ เราจะแปลงเลขฐานสิบหกเป็นเลขฐานสิบนะครับวิธีการแปลงนะครับวิธีการแปลงเราก็เริ่มจากมาตั้งโจทย์แบบนี้นะครับ เราจะหยิบมาทีละส่วนนะครับเราจะหยิบจำนวนข้างหน้ามาก่อนนะครับเราตั้งอย่างนี้นะครับ หลักแรกนะครับเราจะให้เป็นกำลังศูนย์นะครับหลักที่สองผมจะให้เป็นกำลังหนึ่งจะเท่ากับ ห้านะครับคูณด้วยฐานของมันก็คือฐานสิบหกนะครับยกกำลังหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ บวกกับหลักต่อไปก็คือ a มีค่าเป็นสิบ คูณด้วยเลขฐานของมันนะครับ แล้วก็ยกกำลัง ตามหลักของมันอ่ะแล้วก็ต่อไปเลยครับห้าคูณสิบหกกำลังหนึ่งนะครับสิบหกกำลังหนึ่งก็คือสิบหกนะครับจะได้แปดสิบนะครับ สิบหกกำลังศูนย์ได้ หนึ่งอะไรที่ยกกำลังศูนย์จะได้หนึ่งนะครับก็สิบคูณหนึ่งก็เป็นสิบนะครับ มีค่าเท่ากับ เก้าสิบนะครับ ห้า a ฐานสิบหกเท่ากับเก้าสิบฐานสิบนะครับต่อมาเราจะมาหาจำนวนที่สองนะครับเหมือนเดิมครับห้า กำลังศูนย์ใช่ไหมครับห้ากำลังศูนย์ จะเท่ากับ ตัวนี้นะครับถ้าเลขไม่เกินฐานนะครับของหลักแรกห้าในฐานสิบหก และในฐานสิบมันจะมีค่าเท่ากันนะครับเพื่อเป็นการที่จะ ไม่ให้ทุกคนงงนะครับผมจะคูณกันให้ดูนะครับ นะครับสิบหกกำลังศูนย์ได้หนึ่งนะครับ ห้าฐานสิบหก เท่ากับห้าฐานสิบนะครับ มันจะมีค่าเท่ากัน เพราะว่าเลขมันยังไม่เกินตัวฐานนะครับขั้นตอนแรกเราแปลงไปแล้วนะครับเราจะได้ค่าเป็นเลขฐานสิบนะครับอ่านะครับเราก็จะได้ เลขที่เราแปลงเป็นเลขฐานสิบนะครับเราจะนำเลขที่เราแปลงได้ไปหารกันนะครับเราก็จะ ตั้งหารเลยนะครับ เราจะตั้งหารเลยนะครับห้าหารเก้านะครับ ห้าอะไรได้เก้านะครับห้าหนึ่งเป็นห้านะครับลบกันเหลือ สี่แล้วก็ดึงศูนย์ลงมานะครับห้าอะไรได้สี่สิบนะครับก็จะเป็น ห้าแปดสี่สิบนะครับ ลบกันเหลือศูนย์นะครับ แล้วก็ได้คำตอบแล้วนะครับ แต่ คำตอบของเรานะครับจะเป็น เลขฐานสิบอยู่นะครับเราต้องแปลงก่อนนะครับ แปลงเลขฐานสิบไปเป็นเลขฐานสิบหกนะครับ เราก็จะมาเข้าสู่ ขั้นตอนที่สามนะครับก็คือการแปลงกลับนะครับเมื่อกี้เราได้เป็นสิบแปดฐานสิบใช่ไหมครับ เราก็จะมา แปลงกลับด้วยวิธีการแปลงกลับนะครับเราได้เป็น สิบแปดฐานสิบอยู่นะครับเราก็จะมาแปลงกลับนะครับ ด้วยการหารสั้นนะครับเราจะ หารด้วยฐานนะครับเพื่อให้มันเป็นฐานสิบหกนะครับ สิบหกอะไรได้สิบแปดนะครับไม่มีนะครับเป็นสิบหก หนึ่ง เป็นสิบหกนะครับแล้วก็เอา สิบแปดมาลบกับสิบหก จะได้สองนะครับ ก็เป็นหนึ่งเศษสองนะครับ คำตอบก็จะเป็นสอง นะครับเป็นหนึ่งสองฐานสิบหกนะครับ หลายคนแบบเอ๊ะ อ่า c ก็มีค่าเท่ากับสิบสองไม่ใช่เหรอครับอ่าอันนี้ไม่ใช่นะครับ ก็คืออ่าหนึ่งนี่ก็อยู่ในหลักอีกหลักหนึ่งนะครับสองก็อยู่ในอีกหลักหนึ่งนะครับเราต้องแยกเราต้องแยกออกมานะครับถ้าเศษ สิบสองอย่างเงี้ยครับถ้าสมมุติว่าเศษสิบสองนะครับมันก็จะกลายเป็น หนึ่ง อ่าสิบสองก็จะมีค่าเป็น เป็น c นะครับเป็น c สิบสองมีค่าเป็น c นะครับก็จะกลายเป็นหนึ่ง c นะครับ ฐานสิบหกอย่างนี้นะครับ ถ้ามันเศษสองแล้วก็ถ้ามันเศษสองอย่างนี้แล้วก็เอาสองมา ตอบได้เลยนะครับ อ่าสำหรับคำตอบข้อนี้ก็คือ นี่ครับ สิบสองฐานสิบหกครับเราก็มาดูข้อที่สองกันเลยนะครับ ผมกำหนดให้เป็น เอฟ ซี บี ฐานสิบหกหาร แปด ซี ฐานสิบหกนะครับเหมือนเดิมครับเราก็แปลงนะครับแปลงเลขฐานสิบหกเป็นเลขฐานสิบนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องตั้งโจทย์ก่อนนะครับ F C B นะครับฐานสิบหก B ตัวแรกนะครับยกกำลังศูนย์อันนี้ C ยกกำลังหนึ่ง F ยกกำลังสองนะครับ วิธีการแปลงก็เหมือนเดิมครับ F มีค่าเป็นสิบห้านะครับ เราก็จะเป็น วงเล็บสิบห้าคูณกับเลขฐานมัน ก็คือสิบหกยกกำลังสอง เพราะว่ามันอยู่ใน หลัก ที่ยกกำลังสองนะครับบวกกับตัวต่อไปครับ C มีค่าเป็น อ่าสุดยอดครับสิบสองคูณกับเลขฐานมัน สิบหกยกกำลังหนึ่ง บวกด้วย b ก็คือสิบเอ็ด คูณด้วยเลขฐานมัน ยกกำลังศูนย์ ตามหลักของมันนะครับ อ่ะแล้วก็ทำการ คูณในวงเล็บได้เลยนะครับอ่าสิบห้าคูณสิบหกกำลังสองนะครับได้แปดร้อยสี่สิบนะครับ บวกกับ สิบสองคูณสิบหกกำลังหนึ่งได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง อ่าสิบเอ็ดคูณ สิบหกกำลังศูนย์นะครับสิบหกกำลังศูนย์ได้หนึ่งก็จะเป็น อ่าสิบเอ็ดนะครับ แล้วเราก็บวกกันนะครับ ได้ สี่ ศูนย์อ่าสี่ศูนย์สี่ สามนะครับฐานสิบนะครับ ต่อไปเป็นการแปลงของ แปด ซี นะครับเราก็ตั้งเลยครับ แปด ซี แล้วก็ใส่เลขชี้กำลังให้มัน ก็จะกลายเป็น แปด คูณเลขฐานมัน ยกกำลัง หนึ่งนะครับ บวกกับ c มีค่าเป็น สิบสองนะครับคูณสิบหกกำลังศูนย์นะครับ ก็จะแปดคูณสิบหกกำลังหนึ่งนะครับได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับบวกกับสิบสองนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย สี่สิบพอดีนะครับ ฐานสิบ เราก็แปลงเลขฐานสิบหกเป็นเลขฐานสิบเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของ การหารนะครับเราก็นำ สี่ศูนย์สี่สามนะครับ หารด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับอ่ะเรามาทำการหารเลยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบอะไรได้สี่ร้อยสี่นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับเป็น สองร้อย แปดสิบนะครับ ลบกันเหลือ สี่ ศูนย์ไม่ได้ไปยืมมาเป็นสิบลบแปดเหลือสองนะครับตัวนี้เหลือสามลบสองเหลือหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับแล้วก็ดึงสามลงมาเลยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเท่าไหร่ได้ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสามนะครับก็จะได้เป็น หนึ่ง ร้อยสี่สิบคูณแปดนะครับ เป็น หนึ่งหนึ่งสองศูนย์นะครับ ลบกันนะครับ เหลือ สามนะครับตัวนี้ลบเหลือสอง ลบเหลือหนึ่งนะครับนี่เหลือศูนย์นะครับแล้วก็ใส่จุด ข้างบนนะครับ เติมศูนย์ อ่ะถึงตอนนี้แล้วมันก็จะกลายเป็นจุดทศนิยมนะครับนี่นะครับเราหนึ่งร้อยสี่สิบคูณแปดได้หนึ่งหนึ่งสองศูนย์นะครับแล้วก็มันไม่เกินค่าของตัวนี้นะครับแล้วก็ใส่แปดได้เลยครับได้ค่าเป็น หนึ่งหนึ่งสองศูนย์นะครับ ลบกันเหลือหนึ่งเหลือ หนึ่งเหลือศูนย์นะครับมันหารไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็เติมศูนย์ เข้าไปก่อนนะครับทีนี้หารได้แล้วเราก็ทำการหารได้เลยนะครับอ่าหนึ่งร้อยสี่สิบคูณเจ็ดนะครับเป็นเก้าร้อยแปดสิบนะครับ เราก็ใส่ เจ็ดตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเก้าร้อยแปดสิบนะครับลบกันเหลือยี่สิบนะครับ อ่า ถึงขั้นตอนนี้นะครับผมจะเอาแค่ทศนิยมสองตำแหน่งนะครับก็คือข้างบนนี้นะครับ ผมจะสรุปเลยนะครับ สี่ศูนย์สี่สามนะครับหารหนึ่งสี่ศูนย์ฐานสิบนะครับได้ สอง แปดจุดแปดเจ็ดนะครับ ยี่สิบแปดจุดแปดเจ็ดนะครับฐานสิบ เราได้คำตอบแล้วนะครับตอนนี้แต่มันยังเป็นฐานสิบนะครับเราต้องนำไปแปลงกลับคืนเป็นฐานสิบหกนะครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะนำ ยี่สิบแปด จุด แปดเจ็ด นะครับฐานสิบมาแปลงเป็นฐานสิบหกนะครับวิธีการแปลงนะครับเราจะหารออกด้วยฐานของมันนะครับก็คือฐานสิบหกนะครับ อ่าในส่วนนี้นะครับ ถ้าเราหารอย่างนี้นะครับมันจะงงนะครับ วิธีการเราต้องแยกในส่วนที่เป็นจำนวนเต็มกับเศษส่วนออกนะครับก็จะกลายเป็น อ่ายี่สิบแปดนะครับ อ่าขออนุญาตมาฝั่งนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น จุดแปดเจ็ดนะครับ เราจะหารออกด้วยสิบหกทั้งสองฝั่ง เราทำฝั่งนี้ก่อนนะครับ สิบหกเท่าไหร่ได้ยี่สิบแปดนะครับไม่มีนะครับเป็นสิบหก หนึ่งเป็น สิบหกลบกันเหลือ สิบสองนะครับ ก็จะกลายเป็นอ่าสิบสองนะครับก็จะกลายเป็น อ่ามีค่าเป็น c นะครับ เราได้คำตอบในส่วนของจำนวนเต็มแล้วนะครับก็จะ กลายเป็น หนึ่ง c นะครับเรามาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่เป็นทศนิยมสิบหกอะไรได้แปดสิบเจ็ดนะครับก็จะเป็น สิบหก ห้าเป็นแปดสิบนะครับนะครับแล้วก็ลบกันเหลือ เจ็ดนะครับ แล้วก็เจ็ดตัวนี้มันไม่เกินฐานสิบหกใช่ไหมครับ เราก็ไม่ต้องแปลงค่ามัน เราก็ใส่เจ็ดตรงนี้ได้เลยนะครับ จุดเจ็ด ห้านะครับ คำตอบนะครับ มีค่า เท่ากับ ดึงตัวนี้ลงมานะครับหนึ่ง c จุด ตัวนี้ครับห้าเจ็ด ฐานสิบหก อ่าครับเสร็จแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับอ่าในเรื่องของการ หารเลขฐานสิบหกนะครับมันมีวิธีการที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ ผมแนะนำให้ อ่าเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมผมนะครับย้อนกลับไปดูหลายๆรอบหรือ ยังไงถ้าไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ถามผมไว้ใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากครับ